โธมัสมุลเลอร์ครับล่าสุดก็ confirm ครับแยกทางกับเสือใต้บาเยิร์นเรียบร้อยนะครับสั่งลาเวทีสโมสรโลกแล้วกัน โธมัสมุลเลอร์ครับได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าการเดินทางของเขากับบาเยิร์นมิวนิกจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ในช่วงสัปดาห์และเดือนที่ผ่านมาครับมีการคาดเดาต่างๆมากมายเกี่ยวกับอนาคตของแข้งเก๋าวัย สามสิบห้า ปีอย่างโธมัสมุลเลอร์กับบาเยิร์นมิวนิกว่าจะจบยังไงจะได้ข้อสรุปแบบไหนและในตอนนี้ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ บาเยิร์นมิวนิกและโธมัสมุลเลอร์ครับตัดสินใจร่วมกันในการยุติอาชีพการแข่งของตำนานแนวรุกรายนี้ในเสื้อยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียนะครับผมในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ภายหลังจากใช้เวลาร่วมกันในการเดินไล่ล่าความสำเร็จมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี และคว้าแชมป์ได้ สามสิบสาม สมัยรวมทุกรายการในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้จะเป็นเวทีสุดท้ายที่มุลเลอร์จะลงเล่นให้กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกสโมสรที่เขารักเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นของมุลเลอร์ก็กล่าวบอกว่า สวัสดีแฟนๆบาเยิร์น หลังจากที่มีการคาดเดามากมายเกี่ยวกับตัวผมเองในตลอดช่วงที่ผ่านมาผมจึงอยากใช้จดหมายนี้เพื่อชี้แจงให้คุณทราบอย่างชัดเจนแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านมาหลายปีแล้วไม่ว่าผมจะลงเล่นไปแล้วกี่นาทีผมก็ยังคงมีความสุขมากที่ได้อยู่บนสนามร่วมกับเพื่อนๆและต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์ร่วมกันเพื่อสโมสรแห่งนี้ ผมสามารถจินตนาการได้อย่างง่ายดายว่าจะได้ลงทำหน้าที่ในบทบาทนี้ในปีหน้าเหมือนกัน อย่างไรก็ตามสโมสรได้ตัดสินใจโดยเจตนาที่จะไม่เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับผมสำหรับฤดูกาลหน้าแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่สอดคล้องกับความต้องการส่วนตัวของผมเองก็ตามแต่สิ่งสำคัญคือสโมสรจะต้องปฏิบัติตามความเชื่อมั่นของพวกเขาผมเคารพการตัดสินใจในครั้งนี้ซึ่งคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการกำกับดูแลไม่ได้ดำเนินการอย่างขาดความใส่ใจอย่างแน่นอน ผมรู้ตัวเองดีว่าไม่ชอบการโต้ตอบกันในที่สาธารณะตลอดหลายสัปดาห์และหลายเดือนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามผมยังคงลงสนามอย่างเต็มที่เหมือนกับที่ผมเคยทำมาตลอดแม้มันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปแต่หากเรามองโลกในแง่ดีมีความคิดก้าวหน้าและมุ่งเน้นไปที่อนาคตหากเราส่งบอลพลาดจุดมุ่งหมายของเราคือการแย่งบอลกลับคืนมาด้วยความสามัคคีในทีม เราประสบความสำเร็จได้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้โดยผ่านการหารือที่เชื่อว่าได้ว่าเรื่องนี้มันมีการหารือแบบเป็นขั้นเป็นตอน ผมรู้สึกได้รับความชื่นชมจากทุกคนที่มีส่วนร่วมกับช่วงเวลาอันยาวนานของผมที่บาเยิร์นมิวนิกและมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้เล่นให้สโมสรอันเป็นที่รักของผมเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีเต็ม ที่นี่เต็มไปด้วยความสนุกเข้มข้นอย่างน่าเหลือเชื่อผ่านช่วงเวลาดีๆมากมายที่ร่วมกันฉันจะยังคงติดตามสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นและผู้คุณตลอดไป ตอนนี้โฟกัสของเรามุ่งเต็มที่ไปที่การคว้าแชมป์สำหรับฤดูกาลนี้จะเป็นความฝันของผมเลย ถ้าสามารถคว้าถ้วยแชมป์กลับบ้าน และเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศที่รอคอยมาอย่างยาวนานที่บ้านของพวกเราในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ผมจะให้มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลืออยู่เพื่อสิ่งนี้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เดินหน้าต่อไป เอฟ ซี Bayern ตลอดไป โทมัส ขอบคุณครับ